สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋มาส่งลูกสาว อั่น เรียนอยู่ อั่น สารคามเนาะจ้า บัดนี้ช่วงที่ยายเอ๋รอลูกสาว ลูกสาวยายเอ๋เพิ่นเรียนแปดโมงถึงบ่ายสองจ้ะ บัดนี้ช่วงที่ยายเอ๋รอ รอลูกสาว ยายเอ๋ก็เลยมาขอเบิ่งห้องที่ อั่น ลูกสาวยายเอ๋เพิ่นมัดจำไว้แหมจ้ะ แล้วยายเอ๋สิย้ายเข้ามาอยู่นี่วันที่สอง บัดนี้ช่วงที่ยายเอ๋รอลูกสาวยายเอ๋ก็เลย อั่น เข้ามาเบิ่งจ้ะ เข้ามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะ เราสิได้ซื้อหยังมาเพิ่ม
แปด
อือ
สองสองศูนย์แปดสี่
ลมพัดเย็นดี
เออ
พู้นหอ อีกหอหนึ่งหอใหม่ใหม่อยู่นั่นจ้ะ แถวนี้
แปดสองศูนย์
เป็นว่างว่างเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดหอคือกันล่ะพี่น้อง แถวสารคามน่ะเฮ็ดหอไว้เท่าใดก็บ่พอ เด็กน้อยหลาย
แปดสี่
สิได้ทำความสะอาดหลายอยู่ดอกพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใส่กระดาษที่ดีของ มันมันเป็นแค่บาท
ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า เตียงห้าฟุต หกฟุตพู้นล่ะจ้ะ เตียงใหญ่อยู่
มัน มันแม่นบ่ละงวดก่อนมันมันสองศูนย์แปดมันบอก
แต่ว่ายายเอ๋ก็สิเอาอั่น ผ้าปู ปูที่นอนกับอั่น
เออนี่แหละห้องแปดสองศูนย์
ฟูกมาใหม่ มีท็อปเปอร์อยู่พี่น้องสิเอาท็อปเปอร์มานำ
แปดมันผิดออกไปมัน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 หาบ่ยากห้องมันมันหาบ่ยาก มันผิดออกห้อง
อันนี้อั่น ของเจ้าของคนเก่าเพิ่นสิมาเอาของมื้ออื่นอยู่จ้ะนี่รองเท้า
เออก็มันบ่ได้สองศูนย์แปดสี่
รองเท้ากับชั้นวางเพิ่น
ตั้งแต่
มีหม้องล้างมือล้างถ้วย อั่น ยายเอ๋ว่าสิวางโต๊ะ อั่น ห่าเที่ยอีหล่าเพิ่นอยากต้มมาม่าแหมพี่น้อง เวลาเฮ็ดกับข้าวก็สิได้เปิดหน้าต่างแล้วให้ลมมันพัด มันจั่งสิ บ่กลิ่นอับในห้องแหมจ้ะ ดีอยู่จ้ะพี่น้องดีอยู่
บ่แม่นเขาเรียกว่า
ห้องก็บ่ใหญ่บ่น้อย กะทัดรัดดีสำหรับพัก
เฮ็ดซื่อๆบ่
นักศึกษาพัก เต็มเบิดทุกห้องเลยจ้ะ นี่ห้องน้ำบ่มีแต่ อั่น เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นจ้ะ
แบบเดียวได้ไหม
แต่ว่ายายเอ๋ว่าสิซื้อมาติดให้ลูกอยู่จ้ะพี่น้อง เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องหนึ่งก็บ่แพงดอก สองพันกว่าบาท สามพัน
เดี๋ยวเฮ็ดได้น้อยมีที่เรา
เพิ่นก็มี ก๊อกมีท่อให้อยู่ เราก็มาต่อแล้วก็
เฮ็ดได้สองสองศูนย์
อั่นให้เขาเจ้า ติดสายดินให้ ห้องน้ำก็โอเคอยู่ดอกจ้ะ ก็ราคาสอง สองพันกว่าบาทพี่น้อง
ถามของเขา
สองพันแปดต่อเดือน
เขาเขาฟังยังไง
ของแอร์
แม่จะมาตรงนี้
ยายเอ๋สำรวจแล้วบัดนี้ยายเอ๋ก็สิ อั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่
ออกไปท่าอีหล่าอยู่ อั่น แถวมหาลัยพู้นล่ะจ้ะบัดนี้ สิไปจอดกินข้าวเช้าก่อน ยายเอ๋ได้ อั่น ได้ลาบปลามาแต่บ้านแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวใส่กล่องมานำจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายเอ๋ก็ออกจากอั่นห้องพักของอีหล่าแล้วจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋อั่นขับรถมาอั่นจอดอยู่อั่นแถวคณะที่อีหล่าเรียนจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ไคแหน่อยู่พี่น้องบ่ค่อยแดดปานใดจ้ะ เป็นอั่นครึ้มครึ้มอยู่จ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายเอ๋เลยมาจอดรถอยู่ตรงข้ามกับอั่นหม้องที่อีหล่าเรียนล่ะจ้ะนั่น อยู่ฝั่งทางนั้น ยายเอ๋ก็เลยมาจอดกินข้าวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมง กับข้าวยายเอ๋มีหยังมื้อนี้ ยายเอ๋ห่อข้าว ยายเอ๋ได้ลาบปลาจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ซื้อไว้ตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์แล้วยายเอ๋ใส่ตู้เย็นไว้แล้วยายเอ๋ก็เลยเอามาอุ่นใส่ไมโครเวฟมื้อเช้าจ้ะ อันนี้ได้ผักพายจ้ะพี่น้อง ผักพายก็ซื้อมาตั้งแต่ตลาดวันอาทิตย์คือกันจ้ะ แล้วก็ได้บักถั่ว ยายเอ๋ก็ป้อมใส่อั่นนี่ล่ะพี่น้องใส่กระปุกมาจ้ะ ของลูกสาวนี่สิอยู่ข้างในนี่ยายเอ๋อั่น อั่นหยังเกาะผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราไข่ดาวสองฟองให้เพิ่นกินนี่จ้ะ ฮอยเพิ่นกินไปแล้ว อั่นตอนเช้าจ้ะ กินมานำรถจ้ะพี่น้อง เพราะเข้าเรียนอั่นแปดโมงเลิกบ่ายสอง แล้วบ่ แล้วเรียนจนถึงบ่ายสองแหมพี่น้อง เพิ่นบ่มีเวลาพักแหมจ้ะ ก็เลยให้เพิ่นกินข้าวเช้าแล้วก็ อั่นยายเอ๋บัดนี้เพิ่นเลยเหลือไว้เพิ่นเลยว่าสิไว้ท่ากินตอนเลิกเรียนจ้ะ เพราะว่าเลิกเรียนบ่ายสองเนาะพี่น้องจ้ะ ทอดไข่ดาวสองฟองกะเพราแล้วก็ข้าว ตักข้าวให้หลายเติบเพราะว่าเพิ่นสิกินสองคาบ บัดนี้ยายเอ๋ก็เลยมาซื้อลูกชิ้นจ้ะ ไม้ละห้าบาทยายเอ๋ก็เลยซื้อมานำ ยายเอ๋ไปอั่นจอดเซเว่นอั่นจอดอั่นปั๊ม ปอตอทอ ก่อนหน้านี้หลังจากที่อั่นยายเอ๋ไปเบิ่งห้องลูกสาวเนาะแล้วก็เลยออกมาก็เลยมาซื้อลูกชิ้นล่ะจ้ะ ก็เลยมาหาหม้องจอดรถกินข้าวจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแล้วสิบโมงแล้ว มาย่างย่อยจักคราว สั่วอีหล่าสิเลิก หือ เบิ่งสนามหญ้า สนามหญ้าเป็นตานั่งดีแท้พี่น้อง หญ้าอิหยังนี่เพิ่นเอิ้นนี่พี่น้อง หญ้าอันนี้ เป็นตาเอาไปปูอั่นเวลาอั่นเราเฮ็ดซั้นสวนหย่อมหน้าบ้านสนามหน้าบ้านแหมพี่น้อง เป็นตาไปปูอั่นให้มันเป็นเดิ่นเป็นหยังดีแท้จ้า เบิ่งแหน่นั่น เขาเจ้าพากันเฮ็ดไว้แหม มันงามดียายเอ๋ว่า สนามหญ้า อยากมีสะ สนามหญ้าแบบนี้อยู่หน้าบ้านคือกันล่ะพี่น้อง คันแม่นว่าพ่อใหญ่เฮ็ดบ้านแล้วน่ะ อยากเฮ็ดแบบจั่งซี้ล่ะ สนามหญ้าเฮ็ดเดิ่นกว้างกว้างไว้ อืม เด็กน้อยก็หลายหลาย พู้นตึกที่อีหล่าเรียน พู้นจ้ะพี่น้อง พู้นตึกที่อีหล่าเรียน ยายเอ๋บอกลูกแล้วล่ะว่ายายเอ๋จอดรถไว้ไส ยายเอ๋ก็บอกลูกอยู่ว่า อั่น เลิกเรียนแล้วก็ข้าม ข้ามทางมา แล้วก็มาหาแม่อยู่รถ เพราะว่ารถมันหลายยายเอ๋บ่อยากขับดู๋พี่น้อง บ่อยาก อั่น ขยับรถดู๋จั่งซี้แหมจ้ะ รถหลาย มื้อเช้านี้ยายเอ๋ก็ อั่น ตอนมากับอีหล่าน่ะ ตอน อั่น แล่นมานำถนนน่ะพี่น้อง อีหล่าเรียนแปดโมงเนาะ ก็เลยพากันออกมาจากบ้าน อ่า หกโมง หกโมง อั่น ยี่สิบจ้ะออกจากบ้าน บ้านยายเอ๋ออกจากร้อยเอ็ดไปอีกสิบห้ากิโลพี่น้อง แล้วร้อยเอ็ดห่างจากสารคามน่ะสี่สิบโล แล้วสารคามมา มอใหม่ที่อีหล่าเรียนอยู่นี่อีกสิบโลพี่น้องมันเป็นเท่าใดเป็นหกสิบห้าโลแล้วเดะ นี่รถยายเอ๋ อั่น ถูกชนท้ายจ้ะพี่น้องตอนติดไฟแดง ติดไฟแดงอยู่บัดนี้ อั่น เวลาติดไฟแดงยายเอ๋สิมัก อั่น เข้าเบรกมือกับเบรกเท้าไว้แหมพี่น้อง บัดนี้ อั่น รถเก๋งคันทางหลังเขาเจ้าเลยมาชนนี่ รถเก๋งเขาเจ้ามันต่ำพี่น้อง รถเก๋งเพิ่นก็เลย หน้ารถเพิ่นก็เลยมุดเข้ามาใต้รถยายเอ๋นี่ รถยายเอ๋บุบแค่ตรงนี้จ้ะนี่ นี่ รถยายเอ๋บุบแค่ตรงนี้ หล้าสิเลิก อั่น ตรงเวลาเป๊ะหรือว่าสิเลิกก่อนบุนี่พี่น้อง บางเทื่ออาจารย์มันก็ปล่อยก่อนอยู่จ้ะ เลิกบ่ายสองมันก็ปล่อยบ่ายโมงกว่าจ้ะ จั่งว่ายายเอ๋ก็สิรอลูกอยู่นี่ล่ะจ้ะ